พิธีกรช่อง Enjoy Your Life เราไปถามเพื่อนๆที่อมก๋อยกันเลยว่าจะมา เป็นยังไงบ้างกับอากาศเช้านี้มาเร็วตามมาเร็ว
โอ้หมายขากเลยอะ
โอเค ถามคนแรกเลยนะคะ ถามพี่
พี่พิมพ์
ถามป้าปิงก่อนนะคะ อากาศเช้านี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยสุดสดสุดสดชื่น
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยเร็ว นี่ค่ะแม่ครัวของเรา
หนาวเย็น
นี่เราคนอยู่นี่เรา
กำลัง ผัดจากหมูกระทะ ที่ต้องย่างตอนนี้มาเป็นหมูกระทะตัวจริงแล้วอยู่ในกระทะเรียบร้อย
เหมือนหมูปิ้งเลยอ่ะ
แล้วเราไปถามคนที่กำลังย่าง ของกินให้เราก่อนเร็ว
อันนี้
เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดนะครับหายไปครึ่งหนึ่งครับย่างไปหายไปครึ่งหนึ่งครับ
แล้วคุณล่ะคะทำไมมันสีมันเป็นอย่างนี้อะคะ
อ๋อ มัน รอที่จะไปถวายพระ มันก็เลยสีเปลี่ยนไป
เรารอให้เขาย่างเสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยมากินกันไปเร็วตามมาเร็ว
เฮ้ยถวายพระก่อน
ของพระของพระ
ของพระกินได้ไง
เร็วขยับมาเร็วขยับมาเร็ว มาดูตามที่เขาเป่าลูกโป่งกันหน่อยนะคะ นี่ค่ะลานเป่าลูกโป่งและเก็บของขวัญของเรา เราไปถามคนที่เป่าลูกโป่งคนแรกกันเหรอ คนนู้นคนเป่าลูกโป่งคนแรกมา
ครับผม
เป่าลูกโป่งคนแรกใช่ไหมคะ
ครับ
ที่อากาศอมก๋อยเป็นไงบ้างคะ
หลอกถ่ายรูปนะเนี่ย
หนาวมาก
หนาวมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปถามคนข้างล่างหน่อยเหรอ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับกองลูกโป่งเป็นไงบ้างคะอากาศที่อมก๋อย
โอ้โหหนาวมากค่ะ
หนาวมากเลยเหรอ เมื่อวานนอนห้องกี่ชั้นคะ
โอ้โหสี่ค่ะสี่
โอเคถามนี่ คนนี้จัดหนัก เมื่อวานเป็นไงบ้างคะ คุณนาย
รวมเท้าอยู่ที่เอวเราหมดเลย
เกิด
ไม่มีเสียงกลแล้วคนมาคน
เรามาดูน้องๆก่อนเร็ว เมื่อวานนอนกี่โมงคะ9 โมงเหรอ
9 โมงแล้วก็นอนแล้วเหรอ
นอน 9โมงเช้าเลยเหรอ
มีกาแฟ
เล่น
ที่เหลือเบียร์แล้วไอ้มุก
โอเคเราดูรุ่นพี่คนต่อไปดีกว่า
ก็ เกือบเหลือโกน
เมื่อวานอากาศเป็นไงบ้างคะ
ก็สดชื่นครับ
นอนกี่คนคะ
นอนสองคนครับ
รู้สึกเสียงคนจะดังมากเลยไปก็ไปเร็ว
ใช่สองครั้งสองคนเนี่ยโกนแข่งกันอ่ะ
ไปก็ไปเร็ว
ไม่ได้กล
เอาเบิร์ด
เอ้ยเราไปดูที่หน้าเวทีกันก่อนไป
ใส่ก่อนนะ
โอ้ย
ไม่มีอะไรเล่นเลยนะหนูเอา
ตู้เดี๋ยวถามไปไหม
เออ เอาขึ้นมานะ
สวัสดีค่ะ เรามาถามบรรยากาศเช้านี้หน่อยเราที่อมก๋อยเป็นไงบ้างเลย มีหมอกเยอะ แล้วเมื่อวานนอนกี่คนคะ
นอนสอง
เต็นท์เราใหญ่ประมาณไหนคะอยากรู้
เต็นท์สำหรับคนเดียว
โอ้โห ถ้าจะอบอุ่นน่าดูบ๊ายบายให้กล้องเลยแล้ว บายกล้องหน่อยเฮ้ย ขอบคุณค่ะ ดิฉัน ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย